สวัสดีค่ะทุกคน มาจ้า คลิปนี้ป้าจะพาดูไอเทมเด็ดๆที่ป้าป้าชอบกันนะ ป้าไปเดินร้าน MR.DIY ค่ะ ที่โลตัสหางดงมาค่ะ ตื่นตาตื่นใจมาก ตัวแรกเลยก็คือที่ล้างผักผลไม้จ้า อันเนี้ยคือสีสันเขาสวยงามมาก เห็นแล้วน่าใช้ ป้าเองก็จับแล้ววางจับแล้ววางอยู่นั่นนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้ตัดสินใจซื้ออะไรมาในตอนนี้ ที่ล้างผักผลไม้เนี่ยที่นี่เขามีขายหลากหลายแบบมากเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ ที่ดูจะกว้างกว่าแบบแรกนิดนึง พาไปดูไอเทมที่สองที่ป้าชอบนะคะ ก็คือที่วางของเก็บของดีตรงที่เขามีแม่เหล็ก เห็นไหมคะ ติดแปะเลยใช้ได้เลยค่ะ ป้าชอบมาก ก็มีหลากหลายแบบนะคะ ให้เลือกใช้ อันนี้ก็จะเล็กเป็นแบบเป็นช่องที่แคบลงหน่อยนึง เก๋มากๆ แปะกับที่เป็นแม่เหล็ก แต่เราก็ต้องคิดนะว่าเราจะแปะตรงไหน แล้วมีแม่เหล็กให้เราแปะไหมนะคะ ส่วนตะกร้านี้ก็คือตะกร้าที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมาอีกนะคะ สีสันก็สะดุดตามาก คือส้มแต่ไม่ได้ส้มจนแบบน่าเกลียดจนเกินไปอะไอเทมที่สามก็คือที่ป้าดาวกำลังถืออยู่นะคะ ป้าดาวเขาบอกว่าอันเนี้ยมันมีก้นเป็นรูๆ เราสามารถใส่พวกที่ล้างจานแบบฟองน้ำล้างจานนะคะ ล้างจานล้างแก้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใส่แล้วก็น้ำก็จะหยดผ่านลงไปไม่อับชื้นนะคะ กับสองนะคะ สามารถประยุกต์ใส่พวกความแก้วเล็กๆน้อยๆ หรือว่าใส่ช้อนอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ดูดีนะ สีสันก็สวย ป้าดาวก็ไม่ยอมวางนะ ในที่สุดก็คือซื้อไปหนึ่งชิ้นนะคะ ส่วนอื่นๆในโซนนี้นะคะ ก็จะเป็นพวกตะกร้าใส่ของเนาะ แล้วก็เป็นตะกร้าที่เป็นลักษณะกล่องเงี้ยค่ะ และนี่ก็คือไอเทมถัดไปที่ป้าชอบมากเลย ก็คือตะกร้าแบบมีฝาปิดนะคะ แล้วก็สีสัน colorful สวยงามมาก ป้าก็ไม่แน่ใจนะว่าที่สาขาอื่นนะ มีแบบเดียวกันหรือเปล่า แต่จริงๆอ่ะมันน่าจะมีแบบเดียวกันแหละ แต่เนื่องจากว่าป้าเองอ่ะกับป้าดาวเนี่ยไม่ค่อยได้ไปเดิน ดี ไอ วาย มันนานมาก อันนี้ก็เป็นตะกร้าใส่ผลไม้ ไอเทมถัดไปนะคะก็คือ กล่องหรือตะกร้านะคะ ที่ใส่ของแบ่งช่องค่ะ มีหลากหลายแบบมากๆเลยค่ะ เลือกไม่ถูกค่ะ สรุปตอนแรกจะเอาไปเนาะ ไปไปมาๆสุดท้ายเราก็บอกว่าเออเอาไว้ก่อนก็แล้วกัน <laughs> มันเยอะจนเลือกไม่ถูกค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งตอนนี้ที่บ้านที่ป้าอยู่เนี่ยนะคะ ก็ไม่ได้จัดพื้นที่ให้เป็นห้องทำขนมแบบเดิมแล้วนะคะ เพราะว่าพื้นที่มันเล็กลงนะคะ ดังนั้นเนี่ยตอนนี้ป้าก็ยังเอาของอยู่ในลังอยู่ในกล่อง เต็มไปหมดเลยค่ะทุกคน ไอเทมถัดไปตื่นตาตื่นใจป้า นี่คือที่ใส่ทิชชู่ค่ะ เก๋มากๆ คือเป็นแบบตู้ทีวีสมัยเก่าอ่ะ เป็นแบบย้อนยุคอะไรแบบเนี้ย ส่วนด้านล่างนะคะ อันเนี้ยเป็นที่ใส่ทิชชู่แบบม้วนนะคะ มุมนี้ก็น่าสนนะคะ คือเป็นของที่ใช้ในการจัดเก็บวางระบบต่างๆในตู้เย็นเราอย่างเงี้ย นะคะ ป้าก็ชอบนะ คือเขาใสมันจะมองเห็นว่าเราวางอะไรใส่อะไรเอาไว้ ไอเทมนี้โดนใจป้ามาก คนชอบต้นไม้ค่ะ ก็คือตะกร้าสำหรับแขวนต้นไม้นั่นเองค่ะ เป็นเข้าผนังเนาะ แล้วก็ปล่อยให้ชายต้นไม้เนี่ยเลื้อยออกมาข้างนอกอย่างเงี้ย แล้วก็รดน้ำได้ด้วยนะ เพราะว่าเนี่ยป้าส่องให้แล้วเนาะ มันมีรูที่น้ำสามารถไหลทะลุลงไปได้นะ ไอเทมถัดไปไปไป <laughs> ก็คือที่ใส่ไข่ไก่ค่ะ เป็นแบบพลาสติกใสนะคะ เก็บได้ สิบแปด ฟอง ป้าก็อดนึกถึงคนที่ทำขนมเปี๊ยะไม่ได้นะ ว่าอันเนี้ยมันสามารถนำมาใส่เปี๊ยะแบบที่ป้าเคยทำคลิปแช่แข็งเปี๊ยะได้เลยนะเนี่ย เข้าสู่โซน กระทะหม้อนะคะ น่ารักน่ารักค่ะ อันนี้คือเป็นหม้อใบสีชมพูนะคะ น้ำหนักก็ไม่เบานะเนี่ย น้ำหนักพอสมควรเลยนะคะ น่ารักมาก แล้วก็ที่ทอดออมเล็ตค่ะ ป้าก็ชอบไว้ทำอาหารทานตอนเช้าแบบง่ายๆค่ะ ตามภาษาค่ะ และอื่นๆอีกมากมายเห็นไหม ตะการตาสุดๆค่ะ ไอเทมสุดกรี๊ดค่ะ สุดกรี๊ดของป้าเองนะ กระทะจ้า น่ารักมาก ด้านหลังเป็นสีฟ้า ด้านในเป็นสีชมพู น่ารักแต่ก็ไม่ได้สอยมานะ เก็บไว้ก่อน มันยังไม่จำเป็น <laughs> อันนี้ก็ทอดไข่ดาว สี่สิบห้าบาท นี่เก็บ เก็บไว้ดูนะ เป็นหน้าน้องหมี และกระทะแบบต่างๆ หลากหลายสีสัน หลากหลายรูปร่างนะคะ อยู่ใน ดี ไอ วาย ประมาณชั่วโมงกว่าเนี่ย ก็เรียบร้อยค่ะ กลับบ้าน มัวแต่ช็อปเพลิน ต้องรีบกลับบ้านแล้วค่ะ ลูกๆรออยู่ ก็อันนี้เป็นภาพเส้นทางตอนกลับบ้านนะคะ ก็จะเห็นว่ามีต้นประดู่นะคะ ออกดอกบานสะพรั่งเลย ป้าจึงตัดคลิปในช่วงที่ถนนที่มีดอกประดู่เป็นโค้งอุโมงค์สวยงามมากๆเลยค่ะทุกคน คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะคะ ที่รับชม ฝากกดติดตามช่องป้าด้วยนะคะ ฝากกดกระดิ่งกริ๊งๆไว้ให้ป้าด้วยนะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ